อ่ะอันนี้นะเป็นแนวคิดที่ว่าเราจะต่อหลังคาต่อระเบียงที่ช่างโรจน์ทำไว้บ่อยๆคือว่าเป็นพวกหลังคาจอดรถแล้วก็ปูซีเมนต์บอร์ดแล้วขึ้นไปนั่งข้างบนได้นะครับแต่ว่าบอกไว้ในทุกคลิปว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะรั่วนะมันจะรั่ว อย่างเห็นพวกตามรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทแถวเขาค้อที่ว่าเป็นห้องพักแล้วก็มีบันไดขึ้นข้างๆนะครับแล้วขึ้นไปนั่งกินหมูกระทะกันข้างบนไปนั่งกินกาแฟนั่งชมหมอกกันข้างบนเงี้ยที่คลิปเก่าๆช่างโรจน์เคยทำเอาไว้นะอันเนี้ยเข้าใจว่าเขาทำหลังคาซ้อนไว้ข้างล่างนะครับคือข้างบนก็ต่อขึ้นไปเถอะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือทำเป็นโครงหลังคาเป็นเมทัลชีทเป็นอะไรไว้ซ้อนไว้ข้างล่างนะแล้วก็พอน้ำมันจะหยดอะไรมาเนี่ยคือเวลาฝนตกน้ำค้างลงเนี่ยมันก็ลงมาที่ตัวเมทัลชีทที่อยู่ข้างล่างที่ซ่อนเอาไว้ในตัวบ้านนะพอมันหยดลงมาแล้วเนี่ยมันก็ไหลไปตามเมทัลชีทตามรอยเมทัลชีทนะครับแต่อันนี้คุณพี่กิติพลนะต่อหน้าบ้านมาแล้วนะครับเป็นอาคารพาณิชย์นะครับทำเป็นระเบียงออกมานะครับแล้วก็มาถามว่าเนี่ยผมไปต่อมาแล้วนะครับใช้เป็น Conwood นะ Conwood คือเป็นพวกซีเมนต์บอร์ดเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับเป็นลายเส้นไม้ด้วยนะหนา 20 มิลจะไปคิดว่าความหนาของมันเนี่ยจะรับน้ำหนักได้นะครับเพราะว่าความหนาของมันเนี่ยเขาจะมีสเปคระบุอยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับว่าความหนาเท่านี้นะครับควรจะวางตรงวางโครงเข้าข้างล่างเอาไว้เท่าไหร่นะครับที่จะใช้ความหนาที่สามารถไปเดินได้นะครับพวกนี้จะห่างประมาณ 40-60 เซนนะครับงั้น 40-60 เซนเนี่ยพวกไม้เทียมหรือว่าซีเมนต์บอร์ดอะไรพวกนี้จะใช้ความหนาที่ประมาณ 15-20 ก็ต้องไปดูแล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่าคุณพี่เนี่ยบอกว่าเนี่ยไปปูมาแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานไปสักพักหนึ่งฝนตกแล้วรั่วพอดีผมนั้นไปวางที่ระเบียงชั้น2หน้าบ้านแล้วเหมือนว่าน้ำมันจะรั่วลงมาข้างล่างนะครับที่มันรั่วแน่นอนนะครับเพราะว่าเนี่ยพี่จัดแผ่นมาให้ดูอย่างนี้นะครับมันก็จะมีเห็นไหมเนี่ยแผ่นมันเป็นฟุตนะคือ4คูณ8ฟุต4คูณ8ฟุตก็คือ ประมาณเมตร20คูณ2เมตร40นะครับระหว่างแผ่นมันเนี่ยมันก็จะรั่วตามร่องนี้นะครับนี่นะโอ้ยอากาศร้อนพอสมควรนะครับน้ำมันรั่วลงชั้นล่างจึงคิดจะปูกระเบื้องทับหน้าได้ไหมครับมีอีกนะครับเมื่อวานผมไปต่อไฟแล้วเจาะจะติดตั้งก้ามปูคือก้ามปูคือเป็นเหลืองๆหรือว่าฟ้านะครับเอาไว้รัดท่อที่จะร้อยสายไฟเข้าไปไงก็ไปเจาะก้ามปูไว้แล้วเดี๋ยวพอร้อยสายไฟเข้าไปในท่อแล้วเอาท่อเข้าไปยึดกับก้ามปูตัวนี้น้ำมันไหลออกมาจากเหล็กกล่องนะครับ <laughs> ผมไม่ทราบว่าน้ำมันเข้าไปได้ยังไงพอมีวิธีแก้ไหมไม่อยากให้น้ำมันเข้าไปในเหล็กกล่องครับกลัวเป็นสนิมแล้วไม่แข็งแรงระเบียงผมไม่ได้ยึดกับตัวบ้านคือตั้งเสาตั้งหากมันจะคลอนนิดนึงนะครับคือพวกนี้มันโครงสร้างมันสูงแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เสาเล็กด้วยเนี่ยแล้ว ช่วงยาวๆอะไรเงี้ยมันสั่นแน่นอนนะแล้วถ้าปูกระเบื้องไปมันจะหนักไปไหมผมคิดว่าจะต่อหลังคาแต่ชั่วคราวกะว่าจะเอาแลกเกอร์มาทาแทนนะครับสิ่งที่กลัวคือน้ำเข้าในท่อเป็นสนิมกลัวว่านานไปโครงสร้างจะพังเป็นสนิมนะครับแต่ผมจะทาสีน้ำมันบ่อยๆทาสีน้ำมันบ่อยๆมันคืออยู่ข้างนอกนะมันไม่ได้ข้างในนะครับการที่น้ำมันเข้าไปข้างในได้เนี่ยมันก็จะมีหลายสาเหตุนะและพอดีผมเลื่อนเพจพี่มีประโยชน์แล้วก็ขอบคุณมากครับน้ำมันเข้าไปได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงตรงนี้นะครับจะเห็นว่าลบนิดนึงนะครับมันมีร่องตามแผ่นตรงนี้นะไหม อันเนี้ยมันก็เข้าได้งั้นหมายความว่าแถวๆนี้พอแผ่นมาวางเนี่ยจะมีโครงสร้างเหล็กมีเข้ามีตรงมีอะไรแถวๆนี้นะครับเนี่ยมันก็มีซอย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 อย่างนี้นะดูข้างล่างเสยไปตรงนี้นะก็จะเห็นว่ามันเป็นโครงเข้าเป็นตรงนี้นะครับน้ำเนี่ยมันลงไปได้2อย่างคือไปเจาะตอนไปเจาะยึดแผ่นเนี่ยกับตัวโครงเหล็กนี่นะครับการที่ไปเจาะลงไปเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันลงไปตรงนี้ตามร่องตามรูนี่แหละครับไอ้ยิ่งรูเล็กๆเนี่ยมันจะดูดน้ำได้ดีนักแหละนะครับเหมือนกับถ้ามันเป็นปฏิกิริยาเดียวกับการที่เราเอาหลอดจุ่มเข้าไปในขวดน้ำเนี่ยหรือลงไปในแก้วเนี่ยนะครับพอเราดูใกล้ๆมันเนี่ยมันจะมีแรงตึงผิวงั้นมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าขอบขอบหลอดเนี่ยมันจะสูงกว่าตัวตรงกลางนะตรงกลางมันจะเว้าเข้าไปเห็นไหมมันจะเป็นตัวเว้าเข้าไปเดี๋ยววาดรูปนิดนึงอันนี้สมมติเป็นหลอดใช่ไหมอันนี้หลอดนะครับ งั้น น้ำมาอยู่อย่างนี้ <laughs> เอียงซะนั้น น้ำมาอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะสูงกว่าน้ำขอบขอบหลอดมันจะสูงกว่ามันเป็นปฏิกิริยาเดียวกันถ้าพี่มีปุ๊บมีหัวน็อตอย่างนี้ใช่ไหมมีความหนาใช่ไหมตรงนี้มีรอยแตกงั้นพอน้ำมาถึงตรงนี้ปุ๊บดูดลงไปตรงนี้เลยครับลงไปตามร่องของสกรูนะเนี่ยมันก็ลงไปข้างล่างแล้วสกรูแล้วก็ไปยึดอยู่กับโครงเข้านะครับหรือตรงอะไรพวกนี้มันก็ลงไปตรงนี้น้ำก็มาแถวนี้เลยพอพี่ไปเจาะปุ๊บเข้าไปก็หยดลงมาเลยครับงั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังแบบว่ายังไม่รู้จะแก้ปัญหามันยังไงคือไปเจาะรูระบายไว้ก่อนนะเกิดว่ามันลงมาแล้วก็ให้มันระบายออกไปนะครับเกิดมันขังอยู่เนี่ยมันเจอทั้ง ความชื้นกับออกซิเจนมันก็จะเป็นสนิมข้างในนะครับการเป็นสนิมข้างในเนี่ยช่างโรจน์เคยเจอนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเป็น ท่อลมที่อยู่ในถังบำบัดครบเลยนะมีการเติมลมเข้าไปในท่อเป็นท่อกาวไนท์ด้วยนะข้างนอกเป็นกาวไนท์นะแต่ว่าท่อนี้เอาไว้เติมลมเพื่อให้ออกซิเจนให้อากาศเนี่ยเข้าไปละลายในถังบำบัดถังบำบัดน้ำเสียมันต้อง มีออกซิเจนไงงั้นท่อลมเนี่ยการที่เราอัดลมเข้าไปเนี่ยมันต้องปั๊มลมมาจากข้างนอกเพื่อไปเก็บในถังถูกไหมไอ้ลมที่มาจากข้างนอกที่ไปเก็บในถังเนี่ยมันมีความชื้นลมเนี่ยมีความชื้นนะลมมันมีความชื้นนะพอมัน feed เข้าไปในท่อนะครับ ลมมีออกซิเจนและมีความชื้นติดไปด้วยมันเป็นสนิมจากข้างในเลยสักพักหนึ่งเนี่ย ท่อกาวไนท์พวกนี้นะครับมันจะเริ่มเป็นสนิมแล้วสนิมจะกัดจากข้างในท่อมันก็จะแตกเลยพอท่อแตกเรารู้ได้ไงคือว่ามันจะมีลมออกมาตามรอบๆตะเข็บของท่อนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับมีความชื้นด้วยมีออกซิเจนด้วยมันก็จะเป็นสนิมจากข้างในทีนี้เราจะไม่เห็นเลยถึงทาไปข้างนอกแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันก็เห็นแต่ข้างนอกข้างนอกไม่เป็นสนิมแต่ข้างในเป็นสนิมจากข้างในมาทีนี้มันก็จะผุจากข้างในลงออกมาเลยพอไปถ้าเกิดว่าไปเจาะแล้วรู้สึกว่าน้ำที่ไหลออกมาเป็นแดงๆนะครับก็คือเป็นน้ำปนสนิมแหละนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะเนี่ยเห็นไหมนะครับอันนี้คือคุณพี่ไปเจาะก้ามปูอย่างนี้นะที่รัดท่อนะครับนะเจาะตรงนี้คือน้ำหยดลงมาเลยนะน้ำหยดลงมาเลยนะครับใช้คานใช้ตรงค่อนข้างใหญ่นะก็โอเคนะครับแต่เสา แต่เสานี่เห็นไหม เสาดูเล็กนะกล่อง75นะครับแต่ว่าสแปนกับช่วงนี้มันค่อนข้างยาวนะดูยึดอย่างเงี้ยเนี่ยที่ช่างโรจน์บอกบ่อยๆคือมันควรจะเอาเข้าข้างๆไงเนี่ยพอไปยึดอย่างนี้นะครับงั้นกลายว่าท่ออยู่งี้ปุ๊บเสาอยู่งี้นะเรามีคานขึ้นวางข้างบนแล้วเราเชื่อมแค่ได้แค่ตรงนี้มันจะหมุนได้นะถ้าเกิดว่าไปทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเชื่อมเข้าข้างๆนี้นะครับรอยเชื่อมมันจะเต็ม นะตรงนี้ก็เชื่อมได้ตรงนี้ก็เชื่อมตรงนี้ก็เชื่อมได้ไหมทีนี้มันก็จะ มันก็จะ มีการยึดแน่นที่ดีหน่อยนะครับแล้วฝั่งนี้อีกนะครับไม่มีอาเสเข้ามารัดด้วยนะกลายเป็นว่าพอพาดอาเสมาพาดข้างบนฝั่งนี้ก็มาพาดคือเอาจันทันมาพาดเลยอ่ะพาดเป็นชั้นๆมัน พาดเป็นชั้นๆ3ชั้นขึ้นไปนะครับมันก็น่าที่จะโคลงเคลงอ่ะเพราะรอยเชื่อมมันก็น้อยนะครับรอยเชื่อมมันไม่แน่นพอนะมันอยู่ไหมมันอยู่แต่พอไปเดินแล้วเนี่ยมันก็จะสั่นนะครับนี่คือตัวอย่างของไม้คอนวูดนะเขามักจะไปปูตามระเบียง outdoor ข้างนอกนะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยคือถูกแล้วเอาไปวางไปปู outdoor นะครับแต่ว่าฟังก์ชันมันไม่ถูกเพราะว่าพี่ไม่อยากให้มันรั่วไงนะครับพอไม่อยากให้มันรั่วแล้วเนี่ยไม้คอนวูดพวกนี้มันไม่ได้มีฟังก์ชันที่จะกันน้ำไม่ให้มันรั่วไปข้างล่างนะครับพวกนี้คือเขาไปวางปูตามระเบียงข้างนอก outdoor ที่มันแบบไม่ต้องกลัวเรื่องกันน้ำคือวางอยู่กับพื้นอะไรเงี้ยห่างจากพื้นนิดหน่อยน้ำรั่วไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรครับหรือว่าไปปูตามขอบสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยนะครับปูตามจัดภูมิทัศน์จัดสวนจัด interior จัดตกแต่งภายในอาคารอะไรเงี้ยมันก็ทำได้นะเห็นไหมอันเนี้ยคือเขาอันนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับไม่ได้เป็นบ่อน้ำนะพอเติมน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำมันอยู่ระดับนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกทางเดินบนน้ำเข้าไปนะครับก็แผ่นมาจะ1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับอันเนี้ยไปดูใน Google ได้เลยนะครับพอ search เข้าไปปุ๊บไม้คอนวูดคืออะไรนะครับเป็นการผลิตไม้เทียมใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ผสมกับเซลลูโลสไฟเบอร์เป็นส่วนผสมนะครับจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นใกล้เคียงกับไม้ธรรมชาตินะคือมันสามารถที่จะตัดแต่งได้ว่างั้นเถอะความแข็งแรงทนทานเทียบเข้าคอนกรีตคือแล้วปลวกไม่กินไงแล้วก็ไม่ติดไฟนะครับไม้เทียมคอนวูดใช้ในการก่อสร้างหลายอย่างเช่นไม้เชิงชายไม้ระแนงไม้บัวพื้นผนังบันไดไม้ผนังบันไดไม้บังตาไม้มอบไม้จบบัวครับอันนี้คือพอ search เข้าไปใน Google นะครับไม้เทียมคอนวูดนะครับอันนี้ช่างโรจน์ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคือคุณพี่กิติพลเนี่ยกิติพลใช่ไหมกิติพลนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเขานะก็ต้องดูของเขานิดนึงว่ามันคืออะไรนะครับจะได้เพื่อนๆมาเห็นเนี่ยจะได้ใช้ได้ถูกนะเห็นไหมเนี่ยก็คือเป็นปูระแนงข้างนอกเลยนะครับเป็นแนวรีสอร์ทคือเราไม่ต้องการที่จะไปใช้ไม้ไงหรือว่าไม้มันแพงหรือว่ามันไม่ทนบางครั้งเนี่ยไม้ไม่แห้งเนี่ยพอไปตากแดดตากฝนนานๆตากแดดตากฝนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเปื่อยมันจะผุได้นะครับอย่างของหมู่บ้านช่างโรจน์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยเข้ามาทีแรกเขาใช้เป็นไม้แดงเลยนะแต่มันปูอยู่กับขอบสระว่ายน้ำไงมันมีความชื้นบ่อยๆนะไม้แดงก็เอาไม่อยู่นะครับแล้วไม้แดงมันก็ มาใช้ตั้งแต่ที่แรกมันก็ไม่แห้งดีนะมันไม่ใช่ไม้เก่ามันเป็นไม้ใหม่ไงแล้วก็อายุไม้ยังน้อยเนี่ยพอมาเจอแดดเจอฝนบ่อยๆเนี่ยมันเกิดการยืดหดบ่อยๆนี่ครับมันก็เปื่อยยุ่ยไปธรรมดาพังรื้อใหม่หมดนะครับน้ำหนักต่อแผ่น72กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับหนา2เซนคือ20มิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็ขยายรูปให้ดูนะครับว่าคุณพี่วางแนวแผ่นกันยังไงนะครับนี่คือตอนแรกๆที่คุณพี่ทำนะครับคือไปตัด ราวกันตกตรงนี้ออกนะแล้วก็เปิดออกมาข้างนอกนะครับงั้นตรงนี้หยดแน่นอน นะครับแล้วก็ระหว่างแผ่นนะครับตรงนี้หยดแน่นอนนะครับแล้วก็พอฝนตกลงมาตรงนี้ใช่ไหมไหลมาทางนี้เลยนะครับออก2ฝั่งได้เลยนะครับตรงนี้ไหลตรงนี้นะครับตรงนี้ด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกทีแรกนะคือตามรูสกรูที่ยึดกับแผ่นนะครับยึดกับแผ่นแล้วก็เจาะลงไปที่ตัวโครงเหล็กใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็ดูดน้ำลงไปได้นะครับอันนี้คือจากที่บอกว่าเสยขึ้นไปนะครับน้ำเข้าตรงเหล็กกล่องทางรูเจาะนะครับรูเจาะพื้นนะครับแล้วก็รอบๆรูเจาะเกิดรอยแตกร้าวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะพอเจาะลงไปเนี่ยตอนเจาะเนี่ยฟืดก็ต้องเจาะอยากที่เฮ้ยมันแน่นที่สุดก็ขันลงไปปื๊ดลงไปนะครับพอขันไปหนักๆเข้าหัวสกรูมันบานมันต้องมีการกดแผ่นลงไปนะครับมีการกดลงไปตอนกดลงไปนี่แหละมันก็จะเพิ่มรอยแตกข้างๆไปอีกนะครับอันเนี้ยมันก็จะรั่วตามนี้แหละนะเดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะครับเอาให้ดูขออนุญาตพี่กันมาแล้วที่ช้าเพราะว่าไปขอข้อมูลของพี่เขามาด้วยนะก็เลยวันนี้เลทไปครึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตพี่มาแล้วคุณพี่นันทวุฒิวุฒิดี้นะอันนี้คุณพี่ก็ถามเข้ามาว่าเนี่ยไปต่อเหมือนกันนะก็ไปให้เรียกช่างมาทำนะครับว่าเนี่ยใช้แผ่นตัวเนี้ยนะครับมาวางหนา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 15หรือ20มิลนะครับจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับเอามาปูนะครับแล้วก็ตรงรอยต่อระหว่างแผ่นเนี่ยมันรั่วตรงแถวๆนี้นะครับรั่วหมดเลยรั่วหมดเลยไอการปูแผ่นพวกนี้มันก็ต้องทำ slope ทำความลาดชันของมันเนี่ยให้มันเทน้ำด้วยเหมือนกันนะครับมันอาจจะลาดชันได้น้อยนะอาจจะให้ลาดชันคล้ายๆกับพื้นห้องน้ำนะครับ1ต่อ100 1ต่อ200ก็แล้วแต่แต่ควรจะมีนะถ้าสั้นๆหน่อยไม่ยาวมากก็อาจจะ1ต่อ100ถ้ายาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงอย่างห้องน้ำเนี่ยอย่างห้องน้ำตีอย่างห้องน้ำเนี่ย1ต่อ100นะถ้าเกิดว่าปูหลังคาแค่นี้อาจจะสัก1ต่อ100ก็ได้ถึง1ต่อ200ก็ได้ถ้า1ต่อ200มันจะยกอาจจะมีระยะยกน้อยหน่อยนะก็ต้องดูว่าเท่าไหร่มันจะเหมาะสมเพราะว่าพวกนี้คุณพี่อยากจะขึ้นไปนั่งอยากขึ้นไปวางโต๊ะอยู่แล้วนะครับการที่ให้มันเอียงเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเรื่องโต๊ะก็อาจจะต้องไปหนุนขาโต๊ะอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาวิธีเอานะครับแต่มันควรจะต้องทำ slope นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เอาให้ดูว่าคุณพี่แก้ปัญหายังไงนะครับแล้วก็จบด้วยนะครับทีแรกเนี่ยช่างโรจน์บอกว่านี่ลองเอาพวกรูปซีลนะครับไปทาให้หมดเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันแตกตรงไหนนะเพราะว่าอย่างเจ้าของผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ปู membrane เลยนะปูทั้งแผ่นเลยนะใช้เป็นการทากาวปู membrane นะครับถ้าคุณพี่ยังไปเจาะลงไปอีกมันก็ยังยังไงอ่ะคือผมก็เคยเห็นนะครับบอกว่าเนี่ยเอาไม่เอาดีกว่านะครับ แต่สุดท้ายก็มีการเจาะแหละพอเจาะไปแล้วเนี่ยมันก็จะตรงรูเจาะรอบๆมันเนี่ยมันก็แตกนะครับเราไม่เห็นก็จริงแต่มันแตกเป็น hair crack นะครับแล้วก็ตามร่องรูพวกนี้นะครับตรงนี้นะเนี่ยขอบๆมันเนี่ยมันไหลลงไปแน่นอนนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ร่องเนี้ยมันก็ไหลนะน้ำก็ซึมได้นะครับเราจะแน่ใจได้ไงว่าเราทาไปแล้วเนี่ยมันจะอุดหรือว่ามันยิงซิลิโคนลงไปยิงอะคริลิกยิงอะไรลงไปเนี่ยมันแน่ใจได้ไงว่ามันจะสามารถซีลได้นะครับงั้นเดี๋ยวผมทำภาพขยายให้ดูแผ่นมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรามีร่องใช่ไหมนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาอะไรขึ้นไปอุดพอขยายมาจริงๆนะครับตรงนี้มีร่องตรงนี้มีร่องเป็นรูเล็กๆเราไม่สามารถที่จะเฮ้ยมันเส้นมันยาวขนาดนี้แล้วก็พื้นที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับพื้นที่ผิวของมันเนี่ยมันยาวมากมันใหญ่มากเราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่า มันจะไม่รั่วนะครับ เฮ้ยผมอุดแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ มันเป็นโครงสร้างเหล็กมีแรงลม อยู่ริมถนนด้วยรถวิ่งไปวิ่งมามีสั่นแรงสั่นเทือนเข้าไปนะครับโครงสร้างมันขยับโครงสร้างมันขยับแผ่นมันขยับเฉือนไปเฉือนมาอย่างนี้นะเนี่ยสมมติแผ่นอยู่อย่างนี้นะ มันก็เฉือนไปเฉือนมาอย่างเงี้ยพอมันเฉือนไปเฉือนมาเนี่ยตรงที่ยาแนวไว้ตรงนี้ข้างๆนี่นะครับมันแตกแล้วมันก็แตกแล้ว นะครับงั้นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาเลยบอกว่าให้ปู membrane เข้าไปอย่างที่ช่างโรจน์เคยแนะนำคืออาจจะใช้พวกเป็น fiber mesh ที่เป็นตะข่ายขาวๆอ่ะ นะครับเอาแปะไว้ตรงนี้นะครับทารอบนึงแล้วก็แปะเข้าไปแล้วก็ทาทับคือทาเนี่ยทาทั้งแผ่นเลยนะช่างโรจน์เคยใช้นะบ้านเก่าช่างโรจน์เนี่ยที่ต่างจังหวัดนะครับก็คือมันก็รั่วนะครับหลังคาเป็นคอนกรีตด้วยมันก็รั่วนะครับก็ต้องใช้พวกนี้นะครับตรงไหนมีรอยร้าวก็ทาก่อนรอบนึงเอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยทาก่อนแล้วก็เอา fiber mesh แปะขาวๆไปดู ของช่องอาจารย์สัญชัยขนานก็ได้นะครับใน YouTube เนี่ยมี search คำว่าช่างรู้คู่บ้านนะผมก็ได้วิชาจากอาจารย์นี่แหละอาจารย์สัญชัยนี่นะครับตอนนั้นก็คือจะไป renovate บ้านนี่แหละหลังคามันรั่วนะครับก็ ได้วิชาจากอาจารย์สัญชัยนี่แหละอาจารย์แกเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยทาก่อนแล้ว fiber mesh แปะก่อนแปะก่อนคือว่าไอ้ fiber mesh พวกนี้มันจะเวลารอยร้าวพวกนี้มันจะขยับไอ้พวกนี้ fiber mesh เนี่ยมันจะช่วยต้านแรงขยับไว้นิดนึงครับไม่ให้บ้านเนี่ยมันขยับแต่ว่าไอ้ fiber mesh เนี่ยมันจะไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือว่า roof seal พวกนี้มันแตกมัน crack นะมันคือมันเหมือนกับเสริมแรงเหมือนกับพวกไฟเบอร์กลาสที่เราเอาตะข่ายไฟเบอร์เนี่ยแปะเข้าไปแล้วก็ทาทาทาหลายๆรอบอย่างเงี้ยนะครับหลักการเดียวกันนะครับที่จะสามารถที่จะกันรอยแตกร้าวหรือว่ากัน ไม่ให้น้ำมันรั่วลงไปได้นะครับงั้นหมายความว่าเราเอาตะข่ายแปะไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วเราก็เอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยทาไปทาทับเข้าไปส่วนแถวๆนี้ต้องทาให้หมดเลยนะ เนี่ยทาให้หมดเลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่ารอยแตกอยู่ตรงไหนบ้างการขนมาการไปติดตั้งมันอาจจะทำให้แผ่นโกงแผ่นบิดไอตอนยกขึ้นไปนะครับแผ่นมันงอหน่อยนึง มันงอเกินค่าแรงที่มันจะรับได้มันก็แตกมันก็แคก มันก็มีได้นะครับงั้นใช้พวกนี้เขาถึงบอกว่าควรจะทำการซึมทั้งหมด นะ <laughs> ถูกใจไหมไม่น่าถูกใจเท่าไหร่นะครับคุณพี่ก็เอาให้ดูนะครับคือไปยาแนวตามร่องนะครับ ยาแนวตามร่องแล้วก็เอา เทป กันซึมแปะไปด้วยนะนี่นะครับดำๆนะครับ อาจจะ ทำกันซึมตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เทปแปะนะครับ รูปนี้นะครับเอาให้ดูว่าตรงนี้คือผิวด้านบนแน่นอนนะครับอันนี้คือผิวด้านล่างมั้งอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเนื้อจะเป็นด้านบนนะครับอันนี้ตรงนี้คือรูที่เรายิงสกรูเข้าไปถูกไหม นะครับจะเห็นว่าเนี่ยพอมันยิงเข้าไปแล้วเนี่ยเรากดไปหนักๆเข้าเนี่ย ตรงนี้มันฉีกอันนี้อาจจะเป็นเรื่องการลื้อขึ้นมาก็ได้นะพอตอนลื้อขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดการฉีกการแตกตรงนี้ครับพอมันดึงขึ้นมานะครับแต่ว่าอยากให้ดูว่าคือว่ามันมีความเสียหายที่รูเจาะแน่นอนนะครับตรงนี้เห็นไหมพอเรายกเราลื้อขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมัน พูดถึงว่าเมื่อกี้นะครับการขนส่งขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีการหามที่ไม่ถูกต้อง ยกขึ้นมาเนี่ยมันยกลำบากแล้วมันก็หนักนะครับแผ่นหนึ่ง76 กิโลกรัมแล้วมันใหญ่เนี่ยมันต้องมี2คนอย่างน้อยๆนะครับถ้าหามหัวท้ายเนี่ยหามมาไม่ดีเนี่ยหรือซ้อนขึ้นมาแบบ2แผ่น3แผ่นจนเกินค่าโมเมนต์ดัดของมันเนี่ยนะครับแผ่นมันอยู่อย่างนี้นะมันมาตรงๆนี้ถูกไหมพอเราหามหัวท้ายนะครับ มันคนมาหามตรงนี้นะครับแล้วอีกคนนึงหามตรงนี้นะครับแผ่นมันจะโก่งอย่างนี้นะครับงั้นตรงนี้มันจะแตกอาจจะแตกโดยรูปคล้ายๆนี้ก็ได้นะงั้นพอมันแตกแล้วเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ย พลิกหน้ามาผิดอีกเอา หน้าแตกขึ้นมาอีกนี่นะครับเพราะตอนขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องไปสมมติหามมาอย่างนี้นะครับหามอย่างนี้ปุ๊บพอตอนช่างไปวางเนี่ยด้านนี้แตกไปแล้วข้างล่างนี้นะครับแตกไปแล้วช่างไปวางตั้งช่างต้องวางขึ้นอย่างนี้นะครับพอวางนี้ปุ๊บถ้าเกิดวางนี้ขึ้นไปปุ๊บ ก็โอเคนะข้างบนยังไม่แตกเอาไปย้ายคนนี้ไปวางเกิดไปวางนี้ปุ๊บข้างล่างนี้แตกปุ๊บหักตรงนี้เอานี้เอาตรงนี้ไปวางเป็นเรื่องแล้วครับทีนี้มันก็มีโอกาสร้าวมีโอกาสรั่วได้นะสุดท้ายแล้ว นี่นะครับคุณพี่นันทวุฒิแก้ปัญหายังไงคือไปซ้อนหลังคาอีกชั้นหนึ่งเลยนะแล้วก็ไอ้โครงหลังคาข้างล่างเก่านี่นะครับตรงนี้นะเมื่อก่อนเนี้ยชั้นล่างตรงนี้นะครับที่วางแผ่นเมื่อกี้นะครับแล้วก็มันก็รั่วนะก็เลยเอาข้างล่างเนี่ยเป็นปูเมทัลชีทไปเลยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยอยากได้เรียบๆก็ต่อชั้นขึ้นไปชั้นหนึ่งเห็นไหมตรงนี้คือตรงนี้ตรงชั้นนี้คือแผ่นเมทัลชีทนะแผ่นเมทัลชีทนะครับตรงนี้คือแผ่นเรียบดาดฟ้านะครับนี่ก็คือจบแน่นอนนะครับหลังคามันเทไปก็เทไปเลยแต่ตรงนี้คือ ให้เทเอียงมาข้างหน้านะครับแล้วก็ไหลมาตรงนี้ครับแล้วก็ไหลมาตรงนี้นะครับออกไปข้างหน้าบ้านนี่คือจบแน่นอนนะครับ ทำหลังคา2ชั้นขึ้นไปข้างบนได้ใช้ฟังก์ชันได้นะครับน้ำก็ไม่รั่วมาข้างล่างด้วยข้างล่างจะทำเป็นร้านค้าทำเป็นอะไรก็ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไประแวงว่าเดี๋ยวน้ำมันหยดลงมานะนี่คือจบแน่นอนครับทำเป็น2ชั้นไปเลยนี่นะครับหลังคาซ้อนอยู่ที่ใต้ชั้นดาดฟ้านะไอ้ตรงเหลืองๆนี่อาจจะเป็นคุณพี่เขาอาจจะ เขียนให้ช่างไฟดูนะครับ ว่าจะต่อปลั๊กต่ออะไรลงมาตรงไหนนะครับใช่ไหมก็ไปใส่แปรใส่อะไรตรงนี้นะ ก็ปูนั่นชีทไปปูสังกะสีไปนะครับทำเป็นหลังคาซ้อนไปเลย น้ำหยดลงมาน้ำค้างลงมาก็ไหลออกไปข้างหน้าบ้านเลยนะครับอันนี้คือสไลด์แผ่นเนี้ยผมเอาให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้คือเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็บอกไว้เองนะ ถ้าอยากจะใช้ตัวซีเมนต์บอร์ดตัวอะไรตัวแผ่นเรียบพวกนี้นะครับ เอาไปทำเป็นหลังคาโรงจอดรถที่อยากได้สมมติว่าอยากได้อารมณ์แบบโมเดิร์นเลยนะ เป็นเรียบๆแบนๆมี slope หลังคาน้อยๆอย่างเงี้ยก็จะใช้พวกซีเมนต์บอร์ดพวกนี้นะครับ อาจจะได้อารมณ์แบบ เต็กสถาปัตย์หรือว่าเป็นโมเดิร์นที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมๆเลยนะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เองนะครับ อันนี้ XCG เลยนะฮะอันนี้เขาเผยแพร่อยู่ใน Facebook เขานะครับ เป็น XCG Band นะครับใน Facebook นะครับ ลองเข้าไปหากันได้นะ ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เอามาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าเนี่ยเขาเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยเขายังแนะนำแบบนี้เลยนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนปูซีเมนต์บอร์ดนะ ก็ให้ทากาวทา primer หรือว่าพวก roof seal อะไรต่างๆนะครับ พวกที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเอามาทาก่อนแล้วก็ปูด้วย membrane waterproof membrane ทั้งแผ่นนะเจาะรูระบายน้ำไว้เตรียมไว้เลยนะครับ พวกนี้ปูไว้เลยงั้นเวลามันระบายน้ำมันก็จะต้องเทน้ำมาทางนี้ถูกไหมเทมาที่รูงั้นสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีเอียงนะครับ มันเอียงมากเอียงน้อยมันต้องมีเอียงอยู่แล้วก็ให้น้ำมันเทลงมาที่รูระบายน้ำนะครับ ส่วนที่จะไปปูกระเบื้องอีกข้างบนอีกเนี่ยก็ทำได้นะเขาก็อาจจะต้องใช้ปูนกาวสิ แล้วก็ปูกระเบื้องไปเลย แต่ว่าต้องมีชั้นหนึ่งที่เป็น waterproof membrane คือปูทั้งหลังนะครับwaterproof membrane เป็นยังไงนะครับ นี่ขอยืมภาพมาจากบริษัทเย็น 2001 นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเนี่ยเขาปูยังไงนะครับ อันนี้คือไป renovate บ้านเก่า น่าจะเป็นตรงนี้เป็นระเบียงบ้านนะ อาจจะมีการรั่วการซึมนะครับ การที่ไปเทคอนกรีตทับเนี่ยมันจะไปเพิ่มน้ำหนักให้กับโครงสร้างเก่าโดยใช่เหตุนะครับ แล้วมันไม่ควรทำด้วย เพราะว่าโครงสร้างเก่าเนี่ยปูนมันเสื่อมเหล็กมันเสื่อมแล้ว หรือว่าปูนมันเปื่อยแล้วอย่างเงี้ย การที่ไปเททับเนี่ยมันอาจจะไปเพิ่มน้ำหนักโครงสร้างนะครับ เททับ 5 เซนคือ 120 กิโลกรัมต่อตารางเมตร
10 เซนคือ 240 กิโลกรัมต่อตารางเมตร
มันหนักมากนะ มันหนักมากนะครับสำหรับโครงสร้างบ้านเก่านะ งั้นอย่าไปทำ เขาเลยมี solution นี้เกิดขึ้นมานะครับ เป็น waterproof membrane นะครับ ผิวสัมผัสมันตรงนี้มีทั้งหยาบ มีทั้งเรียบนะครับ แล้วก็มี 2 อย่างนะครับ waterproof membrane เนี่ยใช้เป็นความร้อนในการติดนะครับ คือเขาจะไปทาคล้ายๆกับยางมะตอยที่พื้นก่อนนะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงแผ่นมันเนี่ยมันก็เป็นยางมะตอยด้วยเหมือนกัน เขาก็เลยต้องเอาไฟไปเผาให้มันละลายหน่อย ให้มันละลายแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งทับเข้าไปทีนี้มันก็เหมือนกับเราติดกาวยางอ่ะกาวยางเวลาติดกาวยางร้านรองเท้าเนี่ยครับเขาต้องทาทั้งสองด้านถูกไหมรอให้มันแห้งสักหน่อยนึงแล้วถึงมาติดกัน อันนี้ก็คือเหมือนกันเผาให้มันละลายที่หน้าด้านหลังของ membrane นะครับให้มันละลายนิดนึงคือให้ยางมะตอยให้อะไรกาวของมันเนี่ยให้มันละลายนิดนึงนะครับแล้วก็กลิ้งทับปิดเข้าไปกับตัวแผ่นหลังคาเก่าตัวพื้นเก่านะครับทีนี้มันก็ยึดได้แน่นสนิทนะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะอาจจะเป็น10 ปี 20 ปีก็ได้นะครับตรงนี้เห็นไหมแนวเนี้ยมันจะเกิดการ ร้าวแล้วก็รั่วลงไปเขาก็เลยต้องติด membrane เลื้อยขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยเขาทายางมะตอยเขาทากาวรอไว้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็คือตัดแผ่นมาแล้วก็ปูทับเข้าไปแถวๆนี้มันจะปูเลื้อยมาอย่างนี้ปูเป็นตัว L มานี้นะครับตรงนี้ขอบตรงนี้มันจะเป็นอีกแผ่นหนึ่งมาเลื้อยมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือการปู waterproof membrane นะครับแบบนี้นะอันเนี้ย membrane คือมี2อย่างคือว่าใช้ไฟติดตั้งกับมีกาวในตัวนะครับอันนี้ได้มาจาก One Stock Home นะครับนี่คือเขาแชร์ข้อมูลเอาไว้เวลาเขาขายในเพจของเขานะครับในเว็บของเขานะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาเหมือนกันนะคือเอามาให้ดูว่าเนี่ยมันมีอย่างนี้นะครับเป็นการศึกษานะครับนี่จากอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Asia Water Stop อันนี้ตั้งตรงชื่อเลยนี่เห็นไหมที่อยากให้ดูคือใช้แผ่นเรียบคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้คือเขาทากาวไว้เหมือนกันนะอย่างเมื่อกี้อย่างของบริษัทเย็นเมื่อกี้เหมือนกันคือใช้ solution เดียวกันนะครับแต่ว่าแล้วแต่ผลิตภัณฑ์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับก็คือทากาวไว้ที่พื้นก่อนนะครับแต่อันนี้รูปนี้คือมันชัดเจนคือว่าใช้แผ่นเรียบเหมือนที่เราจะใช้เนี่ยใช้พวกซีเมนต์บอร์ดใช้ smart board นะครับแล้วก็ต้องปู waterproof membrane ตัวนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือติดตั้งแบบใช้ไฟติดตั้งนะตัวนี้น่าจะเผาลงไปที่พื้นด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะที่ว่าปูไปแล้วแล้วก็ละลายกาวสองด้านให้หากันนะครับไม่ได้เอามาทานะดูมันเรียบพอสมควรนะตรงนี้นะเส้นมันตรงๆนะครับอาจจะเป็นพวกเอามาแปะไว้ด้านหนึ่งก่อนแล้วก็เอาไฟมาละลาย2ด้านให้มันติดเข้าหากันนะครับอันนี้ก็เดาเอานะไม่เคยใช้ของเขาเหมือนกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทเย็นนะครับ One Stock Home นะครับ SCG นะครับแล้วก็ Asia Water Stop นะครับที่ผมขอยืมรูปมาใช้นิดนึงเพื่ออธิบายให้เพื่อนได้ฟังนะครับว่าเป็นความรู้นะสามารถติดตามช่างโรจน์ได้นะครับใน YouTube นะครับช่างโรจน์นะครับชัยโรจน์ Big Daddy นะตามตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะนี่นะครับสะกดแบบนี้เลยนะครับหน้า Facebook Fanpage นะครับก็ชัยโรจน์ Big Daddy เหมือนกันนะครับ ที่หน้า YouTube กดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดให้หมดนะครับ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะแล้วก็ในหน้า Facebook นะครับกดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับก็สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับหรือว่าทิ้งคอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะเดี๋ยวช่างโรจน์ก็มาตามอ่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ